เลย
โอ้โหกลิ่นอะไรเนี่ย
ไม่ได้เราต้องดูแล้วก็ถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้ทำตามด้วยเพราะว่าเพชรเนี่ยเขามี
ว้าวว้าวโอ้โห
สูตรเด็ดๆมาตลอดคลุกเลยค่ะจะเอากี่ปีก็ดำเนินการเลยนะคะ
งามที่สุดเลย
ชอบดินเหนียวนะอันไหนๆก็มาแล้วฝากถือตะกร้าหน่อย
อ้าวโอ้ย
ไม่ได้กินนานไม่เอามาให้สักที
วาย
อิหลี
น่ากินให้สบาย
จ้ะ
นะครับ
มันหลับให้สบายไงไม่รู้
หลับให้สบาย <laughs> กินให้สบายหลับให้สบายมีความสุข
แทน สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่บ้านสวนกำภูนะคะคลิปนี้ไปดูว่าพี่เพชรทำอะไรกินวันนี้ หอมเหมือนชะอมเลย
ทำยำชะอม ยำใส่หมูสับ
วันนี้เราจะได้กินของแปลกแล้วค่ะยำชะอมใส่หมูสับไม่เคยกินเกิดมาจนอายุ23ไม่เคยกินเลย อ๋อใช้ชะอมคลุกไข่เพื่อที่จะทอดเฮ้ยตกใจหมดเลย
โอ้ยใครทำอะไรเนี่ย โอ้โหกลิ่นอะไรเนี่ย
เอาจริงๆ
ชะอมใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ทำอะไรอ่ะ
จะทำยำชะอม
โอ้ซิล่อกินซิล่อกิน
พออายุ60แล้วเป็นไงคะไม่เคยกินเลยใช่ไหม
60บ้านคุณสิ เนี่ยตั้งแต่29มายังไม่เคยกิน
ไม่เอา
เคยกินเปล่าเดียว
ใช่ เคยกินยำชะอมไหม
ฮะ
ไม่เคยครับ
เอ้าแล้วอยู่
มานี่สิมานี่สิ
กับแม่แม่ไม่เคยทำให้กินเลยเหรอ
มานี่สิ
ไม่เคยครับ
อันนี้เสื้อ เรอัลมาดริดเนี่ยแล้วกัมพู FC หายไปไหน ฮะ
แม่เตรียมชุดนี้ให้
โอ้ยไม่ใส่เสื้อกัมพู FC นี่เห็นไหมนี่ เขาจะทอดก่อนว่างั้น อ่ะเรามีหน้าที่รอนั่งกินดีกว่ามั้ง
ไม่ได้เราต้องดูแล้วก็ถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้ทำตามด้วยเพราะว่าเพชรเนี่ยเขามี
ว้าวว้าวโอ้โห
สูตรเด็ดๆมาตลอด
อันนี้เป็นเมนูใหม่นะตั้งแต่เกิดประเทศไทยเนี่ยนะฮะตั้งแต่มีครัวเนี่ยเรายังไม่ได้กินเมนูนี้นะ
ใช่แหมช่างสรรหานะเนี่ยแม่ครัวเพชรโภชนานะคะ
ใช่ ทอดให้มันเป็นยังไงให้มันแห้งเลยไหม
ให้สุก
ให้เป็นแผ่นใช่ไหมคะ
สุก
ใช่ใช่
อ๋อเป็นแผ่น
เหมือนไข่เจียวชะอมทอด
เป็นแผ่นแล้วเอามาหั่นเหรอ เป็นแผ่นแล้วหั่นเป็นชิ้นๆเอ๊ะทำไมคุณดูเหงื่อแตกเหมือน เหงื่อออกมากเลยหน้าคุณเนี่ยเหมือนทำงานอะไรมาสักอย่างหนึ่งเหรอ
คือ มันเมื่อกี้ไปโยกมาค่ะ
อ๋อ
โยกน้องโยกน้องโยกน้องโยกโยกไอโยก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 
เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลย
หอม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  ระหว่างที่รอชะอมสุกนะคะเราก็จะหั่นหมูค่ะ
ฮะเสียงอะไร
เสียงหมูสับ
เสียงสับหมู
ในระหว่างรอหมูสับนะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูสิ่งนี้นะคะ รู้ไหมทำไม
เคาน์เตอร์ผมไม่ได้สูงไปหรอกแต่มันมาเตี้ย
ไข่เตี้ย
ไอ้เพชรไง
ชะอมสุกแล้วค่ะ โอ้ยแผ่นเบ้อเร่อเลย เขาทำเร็วมากค่ะอันนี้ขณะเดียวกันเขาก็ต้มหมูรอเลยนะคะ ลักษณะคั่วให้แห้งๆให้สุกๆ เอาละมาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะคะเราจะไปหั่น ชะอมกัน ไฟไหม้แล้ว มีอะไร ส่วนพริกไม่ค่อยได้
ทำอะไร
เก็บพริกไปให้คุณเพชรโภชนาเขา แดงๆนี่แหละค่ะ กินพริกที่นี่นะมีความรู้สึกว่ากินได้สนิทใจมาก
พริกหวานเหรอพริกหวานเหรอ
เพราะยังไงยังไงเขาก็ไม่ฉีดยา <laughs> ไม่ใช่คือเขาไม่ได้ฉีดยาเดี๋ยวนะไหนๆก็มาแล้วฝากถือตะกร้าหน่อย
เลย เอา
ทำตัวให้เป็นประโยชน์
นี่
สวยไหมสวยนะ
สวย
งั้น ตัดนะ
ตัดเลยนี่
ต้องทำพิธีไหม
อ่ะสวดเท่าก่อนชยันโทโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัต
โอ้ย
เสร็จยัง
กำลังปรุงจ้าจ้า
หิวข้าวแล้ว
โอ้ย
โอ้โห
สักครู่สักครู่
โอ้ย
ใส่อะไรมั่งอะคะ
น้ำปลา
น้ำปลาชูรส
ชูรส
พริกป่น
บอกเคย
น้ำตาล แล้วก็คนให้เข้ากัน
กลิ่นหอมเหมือนกันเนาะ
มันหอมมะนาวแล้วก็หอม
อันนี้คือการทำน้ำยำใช่ไหม
พริกป่น ใส่หอมซอยพริกหั่น และก็ คลุกเลยค่ะจะเอากี่ปีก็ดำเนินการเลยนะคะ เปรี้ยวหวาน ชอบไหมอ่ะเปรี้ยวหวานนะ
ของเราต้องเผ็ดเค็ม
ว้าว
เนี่ยเหรอ เขาเรียกอะไรนะยำชะอม
ยำชะอมไข่
ไข่ยำชะอมไข่ แถมเราก็มีปลาอุ้ยปลาอะไรวะเนี่ย
ปลากระพง
ปลากระพงทอด
สามรส
ขมิ้น
และทำสามรสเห็นไหม
น้ำจิ้มและที่ขาดไม่ได้ครับ นี่ฮะ แจ่วแม่ทองนาคเห็นเนาะ
ขอเอาแตงจิ้ม แจ่วบองแม่ทองนาคหน่อยนะคิดถึง
อ๋อ
ไม่ได้กินนานแล้วไม่มีของ
เหรอ
อุ้ยเขาทำเฉพาะส่งให้กับ FC ไง
ลูกค้าอ๋อ
ส่วนเราก็อยากไปเหอะค่ะ
อืม
อยากก็ไม่ได้กินละค่ะถ้าไม่ซื้อเขาอะนะ
กินเด้อกิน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 
กินหอดแจ่วบองแม่ด้วยบัดเนี้ย
อร่อย
อร่อยจังเลยอ่ะ มะเขือมะเขือ จิ้มไปเลยค่ะ แจ่วบองแม่ทองนาคเขาไม่เค็มมากไงจิ้มไปเลยค่ะ จำด้วยข้าวสวย
ไหนกินมั่ง
พอดีพอดี ก่อนจะอิ่มไงกินอย่างอื่นเดี๋ยวอิ่มก่อนต้องกินแจ่วบองแม่ก่อนคิดถึงคิดถึง ไม่ได้กินนานมากแล้วเนี่ย ตุ๋ยไปโหลดข้ามใหญ่ๆ บอกเค็ม อร่อยอ่ะ
แซ่บ
กินแจ่วบองที่ไหนที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่าของแม่เขา
ไหนก็ ขอใช้ปลากระพงจิ้มแจ่วหน่อยสิ
จิ้มไปเลยค่ะ
อย่างนี้เลยได้ไหม
ได้
นี่เลยเนี่ย นี่ เข้าขนาดด้วยมั้ง อ่ะ
หลายคนบอกว่ากินปลาร้าไม่เป็นอยากให้ลองนะคะเพราะว่า จะติดใจนี่ฉันก็ไม่ใช่คอปลาร้าเอาแบบตามจริงนะ
ติดใจแล้วติดไหนอะติดต่อที่ไหนอะติดใจแล้วอะ
เอาก็คุยกับน้องๆก็ทางไลน์ได้ไลน์แอดอะ
โอเค เนี่ยคุยไลน์แอดแล้ว แจ๋วแล้วถ้าเผื่อว่าสนใจ เสื้อฟุตบอลกันพี่ผู้ FC ก็มีเดี๋ยวนี้นี่แบบนี้
ใส่สบายบ่
โอ้ยใส่แล้วนอนหลับดีดี
ไม่ใส่นอนเหรอ จริงวะเนี่ย
ใส่เล่นฟุตบอลน้ำใส่นอนน้ำ
ใส่เที่ยวใส่เที่ยว
ติดปากติดปากมันคือสีแสบครับเนาะ เอาเยอะยังไม่ออก
มันใคร
ยัง
ไหนอ่ะ
นี่
ไหนอ่ะ แซ่บคัก แซ่บคักแซ่บแน่
เดี๋ยวจำบักเขียอีกจังหน่อย นี่ จังสิเลยครับ
อร่อยค่ะ
เนี่ยแหละคุณก็พาผมกินอย่างเงี้ย
อย่าลืมกินของเพชรเขาเลย
มันก็อวบเลยคนเนี้ย
<laughs>
ตอนนี้ก็ ดูดิ หนากลมไปแล้วพี่น้องเลยแบบนี้
ยำ อะไรนะ ชะอมไข่
ฝากแฟนๆที่ ซื้อเสื้อไปนะ วันหลังจะมาเตะฟุตบอลกับทีมกัมพูชเซียใส่เสื้อมาเลย
อ้าว
ใครมีเสื้อลงได้เลย
ของคุณเบอร์อะไร
เบอร์9เบอร์9นี่เด้เบอร์อยู่นี่ ข้างหลังก็เป็นชื่อเรา
ชื่อข้างหลัง
ขอจิ้ม
แต่แจ่วบองนี่
ปลาร้าอีกจักคำแจ่วบองอีกจักคำก่อนนะ
หลายท่านสั่งซ้ำเยอะมากก็เลยรู้แล้วว่าทำไมสั่งซ้ำ มีคนสั่งซ้ำเยอะ แปลว่าอร่อยจริง ของเขาอร่อยจริงอร่อยจัง
คุณรัชนี ถ้าอย่างเงี้ยไม่ว่าเราจะกินข้าวมีกับข้าวอะไรก็แล้วแต่แต่เนี่ยเราจะต้องติดเอาไว้
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็น ตัวที่ทำให้
เสริมรสนะ
เสริมรสอาหารเจริญอาหารนะ จริง ถ้ามื้อไหนมันขาด แจ่วขาดน้ำพริกเรารู้สึกว่ามัน
จริงไม่อร่อย
กินข้าวไม่
จริง
อร่อยอ่ะ
อันนี้เรื่องจริง
ไม่ว่าจะ อาหารอะไรมากมายขนาดไหนก็แล้วแต่
ขอเติมข้าวก่อนนะ
เพื่อรส
ฝากแจ่วบองแม่ทองนาคไว้ด้วยนะคะ สั่งไปสัก 3-4 กระปุกเอาไว้ทานนะคะใส่ตู้เย็นไว้อร่อยมาก
ครับ
ย้ำว่ามีคนสั่งซ้ำเยอะมาก ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมสั่งซ้ำมันอร่อยจริงๆมันไม่เค็มมากมันกินได้ทุกมื้อ
ติดใจแล้วคุณรัชนีติดใจแล้วเอาละครับ
ใช่ ติดใจแล้วขอตักอีกสักซ้อนเด้อ
วาย
อีหลี
มันกินหลายแท้เนี่ยโอ้ย
ไม่ได้กินนานก็ไม่เอามาให้สักที
เอาละนะกินให้สบาย
จ้ะ
นะครับ
มันหลับให้สบายไงไม่รู้
หลับให้สบาย <laughs> กินให้สบายหลับให้สบายมีความสุข
ค่ะ
เอา เท่านี้ละลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ